ถ้าพูดถึงสามก๊กนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงมหากาพย์สงครามยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นมากกว่านั้นเยอะเลย มันคือสนามรบแห่งจิตวิทยาและกลยุทธ์ ที่ซ่อนบทเรียนล้ำค่า เกี่ยวกับอำนาจ ซึ่งน่าทึ่งมากว่ามันยังเฉียบคมแล้วก็ใช้ได้จริงจนถึงทุกวันนี้เลย เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า อะไรกันนะที่ทำให้คนบางคนเนี่ยเขามีบารมี มีอิทธิพลที่คนอื่นยอมรับแบบจริง ๆ จัง ๆ ได้คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ซึ่งคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันซ่อนอยู่ในวรรณกรรมสุดคลาสสิกอย่างสามก๊กเนี่ยแหละครับ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกภูมิปัญญาโบราณนี้กันดีกว่า แล้วจะเห็นเลยว่ามันยังเข้ากับยุคสมัยเราได้แบบเป๊ะๆเลย มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ รากฐานของอำนาจที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้เริ่มจากการไปสั่งหรือควบคุมคนอื่นเลยนะ แต่ว่ามันเริ่มจากการพิชิตใจตัวเองให้ได้ก่อน เพราะอิทธิพลทั้งหมดที่เราจะมีต่อโลกภายนอกได้เนี่ย มันเกิดจากอำนาจที่เรามีเหนือจิตใจของตัวเองนี่แหละครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ ก่อนที่เราจะไปนำคนอื่นได้เนี่ย เราต้องนำตัวเองให้ได้ซะก่อน แล้วรากฐานของมันคืออะไรล่ะ ก็คือการควบคุมตัวเอง ความอดทน และก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการดูแลสุขภาพให้ดีครับ โอ้โห จุดนี้คือแบบไฮไลท์สำคัญเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบในตารางนี้กันนะครับ มันเหมือนนิทานอีสปเรื่องเต่ากับกระต่ายเลย ฝั่งหนึ่งคือขงเบ้งที่เป็นเหมือนกระต่ายอัจฉริยะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำจนร่างกายพังไปหมด ส่วนอีกฝั่งคือสุมาอี้ครับ เป็นเหมือนเต่าที่แบบ เออ กินอิ่มนอนหลับสบายๆ รักษาสภาพร่างกายให้พร้อมเสมอ แล้วผลมันเป็นยังไงล่ะครับ สุดท้ายขงเบ้งก็ตายเพราะทำงานหนักเกินไป แต่สุมาอี้เขากลับอยู่รอดจนเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด นี่คือบทเรียนสำคัญเลยนะ ว่าในเกมยาวๆ เนี่ย ความอึดความอดทน มันอาจจะชนะพรสวรรค์ได้เลยครับ และมันก็มาสอดคล้องกับปรัชญาหลักของสมาอี้เป๊ะๆเลยครับ ที่ว่าชีวิตที่ยังอยู่คือชัยชนะ คือแค่เรายังมีชีวิตรอดอยู่เนี่ย นั่นก็คือชนะแล้ว เพราะอะไร เพราะสุขภาพกับชีวิตที่ยืนยาวเนี่ย มันคือแต้มต่อทางกลยุทธ์ที่ดีที่สุดแล้ว ก็จริงใช่ไหมครับ เราจะไปชนะใครได้ยังไง ถ้าเราไม่อยู่ในเกมตั้งแต่แรก และนี่ก็คือศิลปะที่เรียกว่าการรอคอยครับ ทำตัวให้เหมือนเสือที่หมอบรอจังหวะที่ใช่จริง ๆ ถ้าสู้ตอนนี้แล้วรู้ว่าแพ้ก็ไม่ต้องสู้ครับ รอ ปล่อยให้ศัตรูเขาเหนื่อยเขาพลาดไปเอง ซึ่งการรอเนี่ยมันไม่ใช่การอยู่เฉยๆแบบไม่ทำอะไรเลยนะ แต่มันคือกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เฉียบขาดมากครับ เอาล่ะครับ พอเรามีรากฐานภายในที่นิ่งและแข็งแกร่งแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้ความนิ่ง ความอดทนนี้ ไปวางกลยุทธ์กับโลกภายนอกยังไงให้มันเหนือกว่าคนอื่น นี่แหละครับ คือเสาหลักต้นที่สอง การชนะด้วยปัญญา ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกสองคำนี้ให้ออกก่อนนะครับ ระหว่างความรู้กับปัญญา ความรู้เนี่ยมันคือการที่เราสะสมข้อมูล สะสมข้อเท็จจริงต่างๆ ได้เยอะๆ แต่อะไรรู้ไหมครับ ปัญญาคือความสามารถในการมองทะลุข้อมูลพวกนั้นแล้วเห็นว่าอะไรกันแน่ที่มันสำคัญจริง ๆ แล้วเราควรจะทำยังไงกับมัน แล้วดูนี่สิครับ ในตำราพิชัยสงครามของซุนวูเนี่ย คุณสมบัติของผู้นำห้าข้อ ท่านยกให้ปัญญามาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ มาก่อนความจริงใจ ความเมตตา หรือแม้แต่ความกล้าหาญซะอีก ทำไมล่ะ เพราะว่าความกล้าหาญถ้าไม่มีปัญญากำกับเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากการทำอะไรบ้าๆบิ่นๆเลยจริงไหมครับ และในโลกของสามก๊กนะครับ กลยุทธ์ขั้นสุดยอดจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่การยกทัพไปรบกันซึ่งซึ่งหน้า แต่คือการโจมตีไปที่จิตใจครับ มันคือสงครามจิตวิทยานั่นเอง ดูแผนการของซูมาอี้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ ท่านจะไม่บุกเข้าไปตรงๆ แต่จะเล่นสงครามจิตวิทยาก่อนเลย ขั้นแรก ตัดเส้นทางลำเลียงทำให้อดอยากตื่นตระหนก ขั้นที่ สอง ตัดแหล่งน้ำให้กระหาย ให้สิ้นหวัง พอเริ่มปั่นป่วนแล้วก็มาขั้นที่ สาม เลย ยั่วยุอารมณ์ พูดจาดูถูกบ้าง ทำเป็นถ่อมตนบ้าง ให้ศัตรูหัวร้อนแล้วก็ตัดสินใจพลาด แล้วพอจิตใจของศัตรูพังทลายลงแล้วเท่านั้นล่ะครับ ถึงจะเป็นจังหวะเข้าโจมตีจริง ๆ วิธีนี้เนี่ยทำให้ชนะได้ง่ายขึ้นเยอะ แถมยังสูญเสียน้อยที่สุดด้วย โอเคครับ ตอนนี้เรามีสองเสาหลักแล้วนะ คือการควบคุมตัวเองกับการใช้ปัญญาวางกลยุทธ์ เรามาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นภาวะผู้นำที่คนอยากติดตาม ที่สามารถชนะใจคนได้อย่างไร แนวคิดเรื่องชื่อเสียงในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าให้พูดเป็นภาษาสมัยนี้มันก็คือ personal branding ดีๆ นี่เองเลยครับ มันคือศิลปะในการสร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นมองเรา ในยุคสามก๊กเนี่ยชื่อเสียงคือสินทรัพย์ที่แพงที่สุดเลยนะ เพราะมันเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะมีใครยอมตายไปกับเราในสนามรบหรือเปล่า แล้วในตารางนี้จะเห็นภาพชัดมากเลยครับว่าเส้นทางสู่อำนาจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว ดูอย่างเล่าปี่สิครับ แบรนด์ของเขาคือคุณธรรม ใช้วิธีแบบความเมตตา ผลลัพธ์คือคนรัก คนยอมติดตาม ส่วนโจโฉไม่ทางเลย แบรนด์ของเขาคือผลลัพธ์ เน้นความเด็ดขาด ผลลัพธ์คือคนเก่งๆทั่วแผ่นดินอยากจะมาร่วมงานด้วย เห็นไหมครับว่ามันไปคนละทางแต่ก็ได้ผลทั้งคู่ แล้วแบรนด์ของเล่าปี่เนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนนะหรอครับ มีอยู่ตอนหนึ่งที่เมืองของเขาแตก แต่เชื่อไหมคะว่าประชาชนเป็นแสนๆคน ยอมทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่าง เพื่อที่จะอพยพตามเขาไปลำบากด้วยกัน แทนที่จะทิ้งเขาไป นี่คือข้อพิสูจน์เลยครับว่า ความภักดีที่มาจากใจจริง ๆ เนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน เอาละครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาลองรวบทุกอย่างที่เราคุยกันมา เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของชัยชนะที่แท้จริงกันครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ เสาหลักแห่งอำนาจที่มั่นคงเนี่ยมีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรก พิชิตใจตนเองให้ได้ก่อน ดูแลสุขภาพ ความอดทน วินัยของตัวเอง ข้อ สอง ชนะด้วยปัญญา คือใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า โจมตีไปที่จิตใจของคู่ต่อสู้ และสุดท้ายข้อ สาม ชนะใจคนครับ สร้างแบรนด์ของตัวเองให้แข็งแกร่งจนคนอยากจะติดตามเราด้วยความภักดี ทั้ง สาม อย่างนี้แหละครับ คือกรอบความคิดที่สมบูรณ์ในการสร้างอิทธิพลที่ยั่งยืน และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือ จากบทเรียนทั้งหมดใน สามก๊กเนี่ย มีกลยุทธ์ข้อไหน หรือแง่คิดอะไรบ้าง ที่เราน่าจะหยิบมาปรับใช้กับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตของเราได้บ้างครับ